ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะต้องบอกว่ากลับมาอีกครั้งแล้วค่ะสำหรับรถไถปันสุขนะคะที่จัดทำโดยแนวคิดของผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดค่ะตำบลควนกาหลงจังหวัดสตูลนะคะต้องการจะแบ่งปันน้ำใจในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ค่ะ ในพื้นที่หมู่ที่เจ็ดตำบลควนกาหลงอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลนะคะนายสการิยามูเกมผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดก็ได้นำรถไถมาจัดเป็นรถไถปันสุขค่ะก็จะผูกห้อยด้วยถุงอาหารนะคะเช่นปลากระป๋องมีไข่ไก่ข้าวกล่องผลไม้หลากหลายเลยค่ะติดรอบตัวรถไถเต็มคันรถนะคะแล้วก็ออกขับตระเวนแจกจ่ายช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเดือดร้อนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ค่ะหลังเคยทำแบบนี้มาแล้วนะคะเมื่อช่วงโควิดระบาดในรอบแรกกระทั่งเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยโควิดก็กลับมาระบาดหนักอีกรอบนะคะแล้วก็ได้สร้างความลำบากให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากค่ะจึงรื้อฟื้นโครงการรถไถปันสุขขับตระเวนไปบนถนนต่างๆนะคะซอกซอยหมู่บ้านเพื่อช่วยเหลือนำสิ่งของที่จำเป็นมอบให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะนายยงยุทธถนอมศรีมงคลนายอำเภอควนกาหลงก็ได้นำสิ่งของเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ไข่ไก่มาสนับสนุนอีกด้วยค่ะรวมทั้งได้ขึ้นนั่งไปกับรถไถด้วยนะคะขับเข้าไปในหมู่บ้านตามซอกซอยค่ะเพื่อแจกจ่ายท่ามกลางความดีใจของเด็กๆนะคะที่เห็นก็วิ่งออกมาหยิบขนมกันอย่างมีความสุขค่ะรวมไปถึงยังมีผู้พิการแล้วก็ผู้สูงอายุนะคะที่เดินออกมาจากบ้านแล้วก็มารับของด้วยรอยยิ้มค่ะสำหรับรถไถปันสุขนะคะก็จะวิ่งแบบวันเว้นวันค่ะโดยผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดก็ได้บอกว่าจะทำไปเรื่อยๆเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากพิษโควิดครั้งนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะต้องบอกว่ากลับมาพร้อมรอยยิ้มเลยนะคะสำหรับรถไถปันสุขในรอบนี้ค่ะ
ค่ะต้องบอกเป็นรถปันสุขจริงๆนะคะเพราะว่าคน
โอ้
อืม
ที่เขามารับของมีรอยยิ้มเยอะเลยค่ะหลังจากที่ได้รับของไปนะคะขอบคุณคุณน้ามากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ